โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Minecraft นะครับผม สวัสดีทุกคนครับ ใครเป็นใครบ้างมา
เราแป้งบอยเองค่ะ
ข้างหน้านี้ครับผมแป้งบอยนะฮะ แล้วก็ใครครับผม
ก่อนครับก่อนครับแฟร์เชอร์ครับ
แล้วก็ <laughs> มายังไง ฟีฟ่านั่นเองนะครับผม
ใช่ไง
ตายแล้วตายแล้วมั้ง
ขึ้นมาจากน้ำก่อน
สวัสดีจ้า
คุณคือใครคุณคือใครครับ
ให้ถ่าย
งั้นกูเปลี่ยนคนละไป
เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน ผมเทมมี่เทมมี่เองจ้ะ
เทมมี่นะครับแล้วคนข้างบนนั้น คุณจะไปทำไมสูงครับคุณแข
ปอยวันนี้ค่ะ
น่าจะครบแล้วเนอะ
ครบแล้วพี่ครบ
แล้วก็ครบที่เรียบร้อยละ
ไป
เล่นกันดีกว่า
ครับละครับละ
อ้าวลืมกูซะงั้นไอ้เหี้ย
อันนี้ก็เป้นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นทั้งกัน7คนนะครับ7หรือเปล่าวะ1 3 4 5 6 7
พี่หน้าไปโดนอะไร
พี่ดูหน้าดูหน้า ธรรมดาธรรมดาล้างหน้าก่อนสิพี่
ไปลื่นล้มที่ไหนมาเนี่ยพี่
พอดีวิ่งกลางทางไงแล้วมันล้มปุ๊บไอ้เหี้ยนึกว่าที่ไหนได้โคลนไหนมันคือขี้หมานี่หว่าติดหน้ากู
มันพอดเดิมเลยนี่หว่าพี่
โอเคมาวันนี้เราจะมาเล่นวิ่งแข่งกันนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่วิ่งแข่งกันธรรมดานะครับ มันจะมีเขาเรียกว่า creeper นะครับ วิ่งตามหลังไล่หลังเรานะครับ ถ้าใครโดน creeper ระเบิดใส่ผู้เข้าแข่งขันคนนั้นก็จะออกจากเกมการแข่งขันไปนะฮะใช่
อืม
ใช่ใช่
ครับ
ใช่
ใช่
ยังได้กันเลย
ใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็ระหว่างการแข่งขันเราก็จะนับแต้มนะครับ นี่แต้มก็คือ
Temmie
ว่าไงจ๊ะ
จากคิงพลาสมา
ไอ้ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อช่องแล้วเว้ย
มาละอ่ะนี่ก็คือคะแนนนะครับ ของผู้ที่จะได้รับคะแนนนะฮะที่คะแนนนะครับ2ใน2คะแนนแล้วก็
เสียหายพี่เสียหาย
เสียงกระตุกขึ้นมา
แล้วนี่ก็คือคะแนนนะครับผมที่1จะได้3คะแนนนะครับคะแนน3ได้1คะแนน
กูออกเกมใหม่
คะแนนก็จะมีดังนี้นะครับผมที่1เราจะได้ทั้งหมด3คะแนนที่2ได้2คะแนนครับแล้วก็ที่3ได้1คะแนนนะครับผมเข้าใจไหม
เข้าใจ
ครับผมแล้วก็ทั้งหมดมันมี7คนใช่ไหมผู้ที่ไม่ได้อันดับนี้ก็ไม่ได้คะแนนนะครับใช่เราจะแข่งทั้งหมดกี่ตานะ7ตาครับถ้าครบ7ตาแล้วเราจะเอาคะแนนทั้งหมดมารวมกันนะครับใครที่ได้ที่1หรือว่าที่2ที่อะไรเงี้ยก็จะว่ากันไปนะครับใช่ใครจะคือผู้ชนะ
ใช่เราก็จะมีบทลงโทษด้วยนะครับผม
คนที่ได้คะแนนน้อยสุดนะครับก็จะมีบทลงโทษให้ก็คือเล่นเกมผีครับที่ไม่ได้เล่นเกมผีธรรมดาเราจะให้ร้องเพลงด้วยนะฮะเพลงนั่นก็คือเพลงนะฮะ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ครับผม
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
วันแน่
เราจะให้ร้องเกมเราจะให้ร้องเพลงด้วยนะครับในเกมผีซึ่งเราจะมีคลิปบทลงโทษแยกอีกทีหนึ่งนะครับคลิปนั้นจะต้องถึง10นาทีนะฮะ เล่นเกมผีถึง10นาทีแล้วร้องเพลงไปด้วยใช่แล้วแหละครับก่อนที่พวกเราจะไปเล่นนั้นอย่าลืมที่จะกดไลค์ให้เราด้วยแล้วก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้พวกเราด้วยครับไปเรามาดูว่าใครจะเป็นผู้ที่ชนะและใครจะโดนบทลงโทษ
อย่าเพิ่งกดกันนะครับมา
ผมจะกดเอง
ผมอยากไปแล้วครับจ่า
ทุกคนพร้อมแล้วตาแรก3 2 1
ฮึบ
กดไม่ได้ไหวฟ้าบัง
โอ้ย
พร้อมแล้ว3 2 1
มาแล้วมาแล้วมาแล้วบรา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 
มองไม่เห็นทาง
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไอ้ล่วงไอ้
จับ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 
เชี่ยไม่นะ
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โหคลิป
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่ปอยพี่ปอยเอือ พี่ปอยตาย
ไปแล้วหนึ่ง
ไอเทพมาแล้วเอื้อ
เอือพี่เบนตาย เอือแป้งตาย
เออไม่ไอ้กอง
พี่เป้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  พี่ระวังพี่
เป้ข้างหลังมันมา
เอือแตกแตกเฮ้ยก่อนมึงชนะแล้วก่อน
มึงชนะแล้วมึงไม่ต้องไปไกลหรอกมึงกระโดดลงมึงก็ชนะแล้วโอเคสำหรับตาแรกนะครับผู้ที่ได้ที่1ก็คือกรนะครับได้3คะแนนไปเลยนะฮะแล้วก็คะแนนอันดับ2ก็คือฟีฟ่านะครับเฉียดกันมากเลยอ่ะดูดิแค่บล็อกเดียวอ่ะ เป้
เดียวเอง
ป้าได้2คะแนนนะครับอันดับ2เป้ก็ อันดับ3ได้1คะแนนนะครับโอ้โหเป้มีคะแนนว่ะเป็นไปได้ไงวะเนี่ย
เป็นไปไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
โอเคครับมาเรามาเริ่มตาที่2นะฮะ
โอ้ยตายแล้วฉัน
ไปรวมตัวกันหน่อยรวมตัวกันหน่อย
มา มึงอะไรกัน2ตัวเนี่ยเขาจะไปรวมกันแล้ว
เขาจะตีคนจะตีกันอย่าขวาง
มาพร้อมกันแล้วนะ1 2 3อ้าวกดไม่ได้
ฉันไม่อยากโว้ยฉันไม่อยากร้องเพลงไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โดดเท่ากับเร็ววิ่งโดดเท่ากับเร็วตุ่ม
บังบัง
บังอย่าบังอย่าบัง
creeper อะไร creeper creeper
ไอ้
เฮ้ยอ้าวล่วง
ลาก่อยเป้ลาก่อย
ล่วง
แป้ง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 
เต็มหลังเลย ไปอีกก่อนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยก่อนเปล่าโหดจังวะเหี้ย
ไอ้สองตัวนี้ตลอดเลย
แต่ creeper ตามเร็วมากเลยนะ
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ยก่อนไอ้สารเร็ว
ก็ดีเลย
ได้เลยวะ
ไอ้ก้อนไอ้สารเร็ว
ถ้าไอ้กรไม่ตีอ่ะผมบอกเลยกับกรอ่ะยาวๆอ่ะ
มึงชนะแล้วมึงจะไปไหนอีก อันดับหนึ่งก็ยังเป็นกรเหมือนเดิมครับอันดับสองคือใคร
อันดับสองคน
อันดับสองคือฟีฟ่าครับ2 แต้มไปแล้วอันดับสามคือใครวะ
เดอะเฮกทำไมพี่ปอยได้มากกว่าหนูวะ
เฮ้ยปอยได้ว่ะ
ปอยได้มา3-4 แต้ม
คลิปหายแล้วห้าตาย
เอาอ่ะตอนนี้โวยกำลังจะมีแล้วโวยกำลังมี2 คนมั้ง
หายละ
ไป
ฉันต้องชนะ
น่าจะดีเลยแหละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปแล้ว
สบายก็สบายสิครับ
รอบนี้ต้องเก็บแต้มรอบนี้ต้องเก็บแต้มอย่ามายุ่งกับฉัน ไปแล้วไปแล้ว
เชี่ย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 
เอ้า
ไอ้
เฮ้ย
กูตายเลยจะได้
นี่แน่มืดไปมืดไป
โยนของไงโยนของ
โยนไม่ได้ผมกดคิวโยนไม่ได้
อืดอืด
สวัสดีครับผมเหล่าวิญญาณกำลังวิ่งหนีมัจจุราชนะฮะ ตอนนี้คนที่อยู่หลังท้ายนะครับผมคือ พี่ปอยแล้วนะผม
มืดมืดมืด
เอาละครับผมตอนนี้มีคนตายไปแล้วครับผมฟีฟ่าได้ตกลำดับไปแล้วครับผม
โยนของไม่ได้
แป้งบอยได้ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมจังหวะนี้
เราอะเทพแห่งปลากลัว
ไอ้ก้อนตายก้อนตายแล้ว
มึงอย่า
คนนี้ครับคนนี้ครับสองคนนี้สองคนนี้อุ้ย
อุ้ยอุ้ยสูสีสูสีอุ้ยกล้ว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 ยลื่นลื่น
ไม่โดน
ไม่โดนครับไม่โดนครับ
เอาอ่ะเราก็ดิอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ย ล่วงคู่เฉย
วิ่งแล้ววิ่งรัวๆแล้วสับขาละ
ไปเร็วสับตีน
อย่างน้อยกูก็ไม่ที่โลอ่ะ
ครับก็มาดีครับก็ เฮ้ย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 ไอตรงนี้อีกแล้วกูตายตรงนี้ตลอดเลย
เอ้ย
ไอเทมมา
ไอเทมไอเทม
ไอเทมเฮ้ยใครนำวะไอ้ก้อนไอ้ก้อน
ไม่ไม่
ก็มีพลาดเหรอ
ทำไมผมไม่ได้หรอก
อุ้ย
มีแต้มเยอะ
ก็ระเบิดตายไอ้เหี้ยเอ้ย
เออ
คนที่สาม
แป้งอ่ะ โลกไปได้มันโหดร้าย
ไป
ไม่เล่นแล้วเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะเทมมี่เอาจริงแล้ว
ไอเทมไอเทม โดนไอเทมตัวเองคนบ้าอะไรวางไอเทม
อุ้ยไอ้บูให้อ่ะ
หนึ่ง
อุ้ยเอาแล้ว
อุ้ยอุ้ยกล้วยกล้วย
อ้าวพี่กำลัง
นี่เลยนี่เลย
โอ้ยหมื่นโว้ยใครใช้เมาวะ
โยนหมดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยล่วงไอ้ หลุดออกจากเกมไปเลย เอาอะไรมากกับคนที่เล่น Minecraft ไม่เป็นวะ
มึงไม่ต้องมาน้อยใจเลย
ไปไม่มึงกดเลย
มา
Let's go
ไม่มี item ใดๆนะฮะวิ่งอย่างเดียว
ฝนตก
ฝนตกด้วย
โดดเดือดใจเหลือเกิน
creeper อยู่ไหนวะ creeper อยู่ไหนวะเฮ้ย
จะไม่
เห็นวิญญาณแป้งไปแล้วแป้ง
วิ่งต่อไป
อะจุกกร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 ะจุก
ปึ๊บปึ๊บ
พลาดอีกแล้ว
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยโดนอะไรไป
ว้าวโอ้โห
ไม่มี
แรงมาก
ยาพิษด้วยเหรอเพิ่งจะเห็นนะเนี่ย
อะไรคือทุกคนติดพิษวะ
เอาเราแข่ง10 รอบไหม
ก็ได้นะ
10 รอบได้
เก็บแต้มให้ได้นะครับ
โอ้โห
เราแข่งทั้ง10 ตาไม่เป็นไรหรอกพวกนายต้องทำได้ใครมาบีบวะ เรานี่เงียบวะเล่นสู้เงียบ
โอ้ยจริงจังเกิน
ไอ้กองมึงหลับตาเล่นมึงไงชนะกูบอกเลย
ต้องหลีตาเลย
ไม่ต้องพูดเยอะอุ้ยใครโดน
นี่
กล้วยกล้วยใครวะเนี่ย
อุ้ยระวัง
ใครล่วงมาตอนนั้นใครล่วง
เฮ้ยเฮ้ยเทมมาไอ้เทม
ไอ้ไอ้ไอ้ล่วงไอ้ไอ้
ลากก่อน
เฮ้ย
คือก็ฟ้า
เกมเลยกะไก่มีใบเนี่ย
ไม่เศร้านะครับ
แต่ปิดอีเวนต์มันก็
ไม่ต้องมาจับเรา
วิ่งอย่างเดียวเลย
ตบตบตบไหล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 ตบ
นี่มัน
ชีวิต
เกมวัดฝีมือเรา
ไม่เป็นไร
ไม่ต้องมาจับเราไม่ต้องมาจับกูมึงอะก่อนมึงใกล้ๆกูเลยก่อนอย่ามาจับไม่ต้องมาจับตัวกู
โอเอโอเอ
แค่นั้นแหละถ้ามึงตายก่อนก็คือมึงกากนั่นแหละมันคือมาก
โอ้โหรู้กำชื่อตัวเองเลย
creeper easy มาก
นี่คือวัดฝีมือเลยเหรอวัดฝีมือ
เฮ้ยเทมเอาว่ะเทมตั้งใจว่ะพี่อย่าชมผม
อย่าชมผมอย่าชมผม
เทมไม่เป็นไรหรอกรู้มึงร้องทุกวันอ่ะเจนมึงเนี่ย
เจน
อุ้ยใครตายคนแรกอ่ะ
ไม่รู้ไอ้ฟ้าดีกว่าไอ้เหี้ยอยู่
ไม่ตาย
ล่วงไอ้เหี้ย
กูตายกูโดนไฟ
เหี้ย
อะไรวะ
ที่หนึ่งอย่างดีเลยกู
เฮ้ยเทมมาว่ะเทมมาว่ะ
เฮ้ยมันช้าผมช้าคนเดียวอะ
เทมมา
ความหวังมี
ไอ้ไอ้
อีกสองตาเองอาจจะพลิกก็ได้
เทมมี่อาจจะชนะก็ได้
สองตาสองตาสุดท้ายสองตาสุดท้ายสองตาสุดท้าย
ค่อยๆค่อยๆกระโดดมี่ creeper มันมาช้า แล้วใครมันปล่อยน้ำเลยด้านหลัง มีเอฟเฟกต์น้ำด้วย
เก่งจน นี่เลย
เอา
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
ลวงที่หนึ่งเลย
กูเห็นเป้ล่วงมาแล้ว
เอาว่ะอันนี้ เอาว่ะมันตั้งใจเล่นกันว่ะ วิ่ง
อุ้ย
พี่เห็นโลกตอนแล้วต่อตาไป
พี่เอาเกมมาแล้ว ที่หนึ่งนะครับก็คือเทมอ๋อไม่ใช่ โดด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  ใครแอบร้องไห้วะกระเป๋าไปแล้ว
เราตัดใจเทมเลย
แค่นี้ก็ง่ายแล้วนะง่ายสุดๆแล้วนะ
ยังไง
เรียกว่าเอา creeper น้องหมอ มามันกดเองแล้วว่ารอบสุดท้ายฮะ
รอบสุดท้ายค่ะ
ไปแล้ว
กู
ใครจะได้ที่หนึ่ง
เดิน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 
ใครได้ที่หนึ่งใครจะได้ที่หนึ่ง นี่เรามาแข่งที่หนึ่งใช่ไหม
เทมบอกนั้นน่ะอย่าไปทางซ้ายนะตอนนั้นน่ะ
เอ้าแย่แล้ว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปกับเราไปกับเราไปกับเรา
เฮ้ยอุ้ยกระตก
อุ้ย
ใครมาบังหน้ากูวะไอ้พี่มันอยู่แบบยังซิ
มี่เดี๋ยวก่อนมี่ระวังมี่ระวังไปทางขวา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 ด้านขวาไปด้านขวา เออ
เอ้ยพี่มาว่ะพี่มา
อ๋อระเบิดอยู่ข้างหลังกูไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ค่อยค่อยค่อย
โอ๊ยติด
ไม่ตก
เฮ้ยเขาหมดก๊อตละพี่เทม
ค่อยมีค่อย
เอ้ยเขาก็หมดก๊อตว่ะ
ชิวๆไว้พี่ creeper อยู่ยังไงไอ้เหี้ยที่หนึ่งเฉย เดี๋ยวมันอยู่ที่หนึ่งได้ยังไง
ไปแล้วเจ้า
เฮ้ย
โดนโดนโดน
นี่มันแฮกนี่มันแฮกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้เราว่ะรอบนี้มาว่ะ
เฮ้ยเขามาแล้ว
มี่มันจะมีบล็อกไฟปลาอยู่ระวังดูดีๆดูดีทางขวา
ตาสุดท้ายนะครับกรได้ที่1ก็ได้3แต้มนะครับแล้วผมได้ที่2ก็2แต้มนะครับแล้วก็เทมได้ที่3ก็1แต้มนะครับผม โอเคถือว่าจบการแข่งขันทั้งหมด10ตาของพวกเรานะฮะมาเราจะมาสรุปคะแนนนะครับว่าใครได้เยอะที่สุดแล้วก็ใครได้น้อยที่สุด เทมอย่าเสียใจมึงได้ตั้ง1คะแนนเนี่ย เอ้ยอย่าเสียใจ
ตีหลังตบตบตบอะไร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 
ตบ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 
ไม่เอาไม่เสียใจ
ความตั้งใจของเองยังได้1แต้มด้วย
ความตั้งใจเองได้1แต้ม
เนี่ยความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ที่1นะครับก็คือกรนะครับได้ทั้งหมด22คะแนนนะครับผม ถือว่า เป็นเรื่องธรรมชาติแล้วแหละอันดับที่2คนที่ได้อันดับ2ก็คือ ฟีฟ่าเองนะครับผม ได้ไปทั้งหมด12คะแนนนะครับถือว่าห่างกับที่1ได้เยอะพอสมควรนะฮะ ที่1มันเก่งอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
3นะฮะอันดับ3มี2คนเลยนะฮะผม อันดับที่3ก็คือ กูนี่แหละนะฮะ น้องแป้งนะฮะ ได้ทั้งหมด10คะแนนนะครับอันดับ3มี2คนนะฮะได้10คะแนนครับผมแล้วก็อันดับที่4ก็คือปอยนะครับได้8คะแนนนะฮะ ใช่อันดับที่5นะครับ หรือว่าอันดับรองบ๊วยนะ ตอบย้ำทำไมวะ
พูดดีๆมันไม่ใช่รองบ๊วย
อันดับที่5นะครับพูดอันดับ5เราไม่รู้ว่ามันมีกี่คน
สัตว์เลย
อันดับที่5นะครับนั่นก็คือ พี่เป้นั่นเองนะครับผม ว้าว และอันดับสุดท้ายที่จะต้องโดนบทลงโทษของเรา
หายไปไหนแล้วอยู่นู่น
เขาถ่าย MV อยู่
Temmie โอเคเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะครับพวกเราก็เล่นกันเฉยๆนะครับไม่ต้องไปจริงจังอะไรมากว่าคนนั้นแพ้คนนี้ชนะคนนั้นแกล้งกันหรือว่าคนนั้นแบบทำร้ายอะไรกันนะฮะอย่าไปคิดเยอะนะครับมันแค่เรามาเล่นๆกันเฉยๆนะครับทุกอย่างเป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะฮะเข้าใจเนาะ ว่าผู้ชมทุกคนคงเข้าใจนะครับแล้วก็ใช่ครับคนที่แพ้ก็ไปทำบทลงโทษด้วยนะฮะ เห็นซ้อมมาหลายวันแล้วเนี่ยร้องเนี่ย ติดตามบทลงโทษได้ที่ช่อง King Plasma นะฮะ
เปลี่ยนชื่อแล้วโว้ย
เปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อแล้วโว้ย
อ๋อช่อง Temmie นะฮะ ไปติดตามได้นะฮะบทลงโทษโอเคครับวันนี้ขอตัวลาแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับปีหน้า challenge สงกรานต์เราจะมาเล่นอะไรกันอีกก็ติดตามชมกันแล้วกันนะฮะ ไปละ ครับ
บาย
บาย
เทมอยากเล่นเกมอะไรไหม มีเกมผีในดวงใจไหม
จะได้ปกกิฟยังไงนะมันไม่ต้องคนอะ
Five Nights at Freddy's ป่ะ
มันง่ายไปป่ะ
ผมคิดอะไรไม่ออกแล้วอะสิ่งที่ทำให้ผมกลัวได้ตอนนี้คือ Five Nights at Freddy's เกมเดียวเลย
หนุกอ่ะ Five Nights at Freddy's อ่ะไม่เคยดูเลย
หนุกดีนะ
เกมไหมหุ่นยนต์เลยเล่นไม่จบเลย
ไม่เอา
จัดไป